ในช่วงหลังๆ หลายๆ คนเริ่มสอนผ่านออนไลน์กันเยอะ การทำเค้กออนไลน์ สอนร้องเพลง สอนคณิตศาสตร์ สอนภาษาอังกฤษ มันก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลยค่ะว่าแล้วทำไมเราถึงจะมาสอนการเป็นพิธีกรงานแต่งผ่านทางออนไลน์บ้างไม่ได้ สวัสดีค่ะ เบลค่ะ ธันชนกนิพพานนท์ อาชีพครูสอนพิธีกรงานแต่งออนไลน์ค่ะ เบลเป็นพิธีกรมาค่อนข้างนานแล้วนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยก็จะโพสต์ผลงานตัวเองใน Facebook ส่วนตัว เขาจะได้เห็นว่าใครมีงานแต่งมีอะไร แล้วก็มาให้เราไปเป็นพิธีกรให้ หลังจากที่เบลทำวิจัยของปอโทที่ ซี เอ็ม เอ็ม ยู อะค่ะ ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของ Facebook Community นะคะ เบลก็เลยเห็นช่องทางว่าเราควรจะย้ายจาก Facebook ส่วนตัวเนี่ยไปอยู่ใน Facebook Fanpage นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคนก็เห็นผลงานของเราเยอะขึ้นนะคะ ก็มีคนสอบถามเข้ามาค่ะว่าอยากจะให้เบลเนี่ยช่วยแบ่งปันประสบการณ์การเป็นพิธีกรงานแต่งหน่อยนะคะ คอร์สออนไลน์เนี่ยมันเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลย เราสามารถเข้ามาเรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ มาเรียนทวนซ้ำได้ แล้วก็สามารถพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์กับคนสอนได้ตลอดค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงมาเปิดเป็นคอร์สออนไลน์ค่ะสำหรับในคอร์สเนี่ยนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ปูพื้นฐานเลย พิธีกรงานแต่งเนี่ยคือใครทำหน้าที่อะไรในงานแต่งนะคะ แล้วก็มีแนวทางในการสร้างรายได้ยังไงบ้างนะคะ เมื่อไปในงานเนี่ยเราควรจะมีการเรียงลำดับพิธีการต่างๆ ให้ว่าที่คู่บ่าวสาวลูกค้าของเรายังไง
อย่างแรกนะคะเบลจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกันก่อนว่าลำดับพิธีการต่างๆในงานเลี้ยงเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ
รวมไปถึงอันเนี้ยที่หลายๆคนถามเข้ามาเยอะเลยก็คือปัญหาเฉพาะหน้าที่เราจะเจอในงานแต่งค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเนี่ยต้องบอกว่าต้องเป็นคนที่เคยไปเจอหน้างานจริงๆ มีประสบการณ์ในการเป็นพิธีกรงานแต่งจริงๆ ถึงจะมาแชร์ได้ กว่าจะมาออกมาเป็นแต่ละคลิปที่ใช้สอนนะคะ อย่างแรกเลยเบลก็จะมีการวางแผนก่อนค่ะว่าเนื้อหาในคอร์สนั้นเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ เราก็จะมาดูแต่ละหัวข้อเลยว่าตรงนี้เนี่ยเราจะมีการพูดถึงอะไรเพิ่มเติม มีการอ้างอิงหลักการอะไรเข้ามาไหมนะคะ เมื่อวางแผนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาทำการถ่ายทำกันเลยเบลก็จะตั้งกล้องไว้นะคะ ก็ใช้มุมง่ายๆที่อยู่ในบ้านเนี่ยแหละค่ะ ถ่ายเสร็จก็นำไปตัดต่อหรือว่าบางครั้งเนี่ยมีการไลฟ์สดในคอร์สด้วยนะคะ ก็จะนั่งไลฟ์อยู่ตรงนั้นค่ะ ทุกคนมีมือถือนะคะ ที่สำหรับเอาไว้เล่น Facebook นะคะ อันนี้เบลก็ใช้เป็นมือถือ แล้วก็อาจจะมีซื้อในส่วนของไมค์เพิ่มนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราพูดเนี่ยจะได้ยินเสียงได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ มีกล้อง mirrorless อันนี้ที่มีอยู่แล้วเอาไว้ทำคลิปมันจะได้แบบสวยแล้วก็คมชัดมากยิ่งขึ้น โปรแกรมตัดต่อค่ะที่ใช้ทั้งในมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ค่ะ ช่วงแรกๆที่เราทำคอร์สเนี่ยเรายังไม่มีรายได้เข้ามา อันนี้เบลแนะนำเลยนะคะว่าควรจะใช้ประโยชน์จากของรอบตัวที่เรามีให้มากที่สุดก่อนนะ อย่างตอนแรกเนี่ยก็เอาหนังสือมากองเป็นชั้นๆเนี่ยแล้วก็วางกล้องถ่าย อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน สวัสดีค่ะเบลนะคะ วันนี้เบลก็จะมาแบ่งปันเทคนิคนะคะสำหรับว่าที่คู่บ่าวสาวที่กำลังเตรียมจัดงานแต่งงานที่บ้านอยู่นะคะสำหรับแนวทางในการคิดคอนเทนต์นะคะ การเรียนรู้เนี่ยมันมีอยู่ สอง แบบก็คือ active learning กับ passive learning passive learning เนี่ยมันคือการที่เราแบบนั่งฟังอยู่เฉยๆเนาะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคอร์สออนไลน์ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเบลก็เลยมาคิดว่าแล้วจะทำยังไงล่ะให้มันปรับไปเป็น active learning ได้คือให้ผู้เรียนเนี่ยมีการทำกิจกรรมทำอะไรสักอย่างร่วมกับผู้สอนนะคะเบลก็จะมีการบ้านมีแบบฝึกหัดให้ทุกคนทำทุกบทนะคะ แล้วเบลจะทำให้มันเหมือนเป็นเป็นเกมนิดนึงอะคือทุกคนต้องทำเพื่อที่จะไป achieve อะไรบางอย่างนะคะ อย่างเช่น ถ้าทำการบ้านบทนี้เสร็จ เราถึงจะได้มีโอกาสไลฟ์นะคะไลฟ์ในการเป็นพิธีกร ทุกคนก็ชอบมากเหมือนกับได้ฝึกจริง แล้วเบลก็มองว่ามันเป็นอันนึงที่มีประสิทธิภาพมากๆในการเรียนการสอนออนไลน์ค่ะ
วันนี้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวของเราจะจุดเทียนร่วมกัน เพื่อสื่อความหมายถึงการรวมตัวกันเป็นหนึ่งของพวกเขาทั้งสองคน
ในเรื่องของค่าตอบแทนนะคะ จะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าในเดือนนั้นๆเนี่ยเรามีจำนวนลูกค้าเท่าไหร่ อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วเนาะแต่ละเดือนเนี่ยมีคนแต่งงานไม่เท่ากัน มันก็จะอยู่หลักประมาณแบบหลักหมื่นหมื่นกลางๆอะไรแบบนี้ค่ะ ขึ้นอยู่กับจำนวนของลูกค้าแล้วก็นักเรียนค่ะ ถ้าถามว่าคุ้มค่าไหมสำหรับการสอนคอร์สออนไลน์แบบนี้อย่างแรกเบลมองว่าคุ้มนะคะ มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของรายได้ที่เข้ามาเป็นตัวเงินอย่างเดียว แต่ว่าทุกครั้งที่เราสอนออกไป เราจะต้องมีการเตรียมตัวเพิ่มขึ้นเบลก็ต้องไปอ่านหนังสือไปอะไรเพิ่มขึ้นเหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยมันก็เหมือนเราได้เรียนรู้เพิ่มไปในตัวด้วยค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบเกิดคำถามสงสัยแล้วว่าเรียนจบมหาวิทยาลัยต้องเรียนหลักสูตรไหนหรอถึงจะมาเป็นพิธีกรงานแต่งหรือว่ามาทำคอร์สออนไลน์อะไรแบบนี้ได้นะคะ ส่วนสำคัญเลยก็คือกิจกรรมในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยแหละค่ะ ตอนที่เบลเรียนที่มหิดลนะคะ ก็จะมีกลุ่มรักน้องใช่ไหมคะ ตอนนั้นเบลก็เป็นประธานกลุ่ม ยี่สิบแปด เป็นประธานกลุ่มตอนที่เขาจัดค่ายเยาวชนสู่รั้วมหาวิทยาลัย เป็นสมาชิกชมรมศึกษาและพัฒนาชุมชนนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยกระบวนการในการทำงานนะคะ มันทำให้เบลเนี่ยนำมาใช้ในงานนี้ได้จริงเลย โห มันมันเหมือนกันเลย มันแค่เปลี่ยนเหตุการณ์นิดเดียวจากงานรับน้องมาเป็นงานแต่งงาน แต่ว่ากระบวนการในการคิดงานอะไรเงี้ยมันเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเบลก็เลยเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยไปจัดงานแต่งงานให้ลูกค้าได้ด้วย แล้วก็เอาประสบการณ์ที่เคยทำตอนนั้นเนี่ยมาถ่ายทอดแบ่งปันให้กับนักเรียนในคอร์สออนไลน์ได้ด้วยค่ะสำหรับคนที่ไม่เคยพูดหน้ากล้องหรือว่าแบบพูดมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ยังเขินอยู่นะคะเบลก็แนะนำว่าคือต้องทำบ่อยๆนะซ้อมเยอะๆไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามต้องซ้อมเยอะๆนะคะถ้ายังไม่ชัวร์เนี่ยไปพูดกับตัวเองที่หน้ากระจกก่อนลอง act เลยว่าเรากำลังสอนอะไรอยู่นะคะแล้วก็พูดพูดพูดแล้วก็อัดคลิปเยอะๆก่อนที่เราจะเริ่มทำคลิปสอนจริงๆตอนแรกๆเนี่ยมันจะรู้สึกแบบเขินตัวเองแต่ถ้าเราทำไปสักระยะหนึ่งเนาะเหมือนที่เขาพูดกันว่า practice make perfect เนี่ยมันจะแบบดีขึ้นในทุกๆวันถ้าเราทำค่ะ